มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับมูลนิธิธรรมะพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ร่วมจัดประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์ ครั้งที่สอง สนับสนุนโดย โรงเรียนเทศบาลสอง พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูร
ถุงนมโรงเรียนในแต่ละวันมีปริมาณมาก ซึ่งถุงนมโรงเรียนเหล่านี้เกิดจากการดื่มนมของพวกเราในแต่ละวัน และท้ายที่สุดมันก็จะกลายเป็นขยะนั่นเองค่ะ
จากมุมมองเล็กๆของพวกหนู ถุงนมที่เปล่าประโยชน์จำนวนมากเหล่านี้ ก็สามารถสร้างเป็นรายได้สร้างอาชีพได้ค่ะ โดยที่ถุงนมจะมีคุณสมบัติก็คือ เหนียว ยืดหยุ่นได้ดี และที่สำคัญยังเป็นวัสดุใกล้ตัวที่หาได้ง่ายค่ะ ต่อไปนี้พวกหนูจะพาไปดู วิธีประดิษฐ์กระทงฐานรองพระจากถุงนมโรงเรียนกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งการจะได้กระทงฐานรองพระสวยๆเหล่านี้ จะมีวัตถุดิบหลักๆก็คือ ถุงนมโรงเรียนที่ล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว และคัดแยกสีโทนฟ้า และวัสดุอุปกรณ์ดังนี้
ขั้นตอนที่หนึ่ง เป็นการพับกลีบหัวตัดเพื่อทำตัวกระทง ตัดถุงนมและผ้ารองเยลลี่ขนาดกว้าง สี่ เซน ยาว ห้า เซน เวลาพับกลีบถุงนมโรงเรียน นำด้านสีเข้าข้างในเพื่อป้องกันไม่ให้สีลอก พับทบ สองในสาม แบ่งจุดกึ่งกลาง พับสันทบด้านซ้าย และด้านขวา ไขว้ทับกัน และขั้นตอนสุดท้ายใช้นิ้วจิกให้กลีบเป็นสันทบ ไขว้ทับกัน และเย็บด้วยแม็กเย็บกระดาษ
ขั้นตอนที่สองค่ะ ตัดโฟมวงกลมเพื่อเป็นฐานกระทง เส้นผ่านศูนย์กลางขนาด หก เซนค่ะ แบ่งฐานโฟมให้ได้ หก จุดเพื่อทำลวดลายกระทงค่ะ นำกลีบหัวตัดจากถุงนมและผ้าโรงเยลลี่ที่พับไว้มาติดรอบฐานโฟม และยึดด้วยปืนกาวซิลิโคนค่ะ โดยแต่ละชั้นนะคะจะติดปลายกลีบให้เท่ากันค่ะ ชั้นถัดไปนะคะ ติดกลีบสับหว่างค่ะ เพื่อให้เกิดลวดลายของถุงนมและผ้าโรงเยลลี่ที่ออกแบบไว้จนครบจำนวน สิบ ชั้นค่ะ
ขั้นที่สามนะคะ เป็นการพับกลีบเล็บครุฑค่ะ เพื่อทำฐานรองกระทง ตัดถุงนมขนาดกว้าง สี่ เซน ยาว ห้า เซนค่ะ เวลาพับถุงนมนะคะ ให้นำด้านสีไว้ข้างในเพื่อกันสีลอกค่ะ กำหนดจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วพับถุงนมเฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วพับทบอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สันทบอยู่กึ่งกลางค่ะ แล้วพับอีกด้านเหมือนกันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้นิ้วจิก ให้กลีบเป็นสันทบไขว้กันค่ะ และยึดด้วยลวดเย็บกระดาษค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ตัดแผ่นโฟมยางวงกลมเพื่อเป็นฐานรองกระทง เส้นผ่านศูนย์กลางขนาด แปด เซนค่ะ นำกลีบเล็บครุฑ มา ติดรอบแผ่นโฟมค่ะ และยึดด้วยปืนกาวซิลิโคน ชั้นที่สองนะคะ ติดกลีบเล็บครุฑล้นหลังลงมากับชั้นที่หนึ่งค่ะ และติดสับหว่างกันจนครบค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ จากนั้นนำตัวกระทงและฐานรองกระทงมาประกอบเข้าด้วยกัน และยึดด้วยปืนกาวซิลิโคนค่ะ
ปิดฐานกระทงด้านบนด้วยผ้าโพลีออยล์สีเขียวค่ะ และตกแต่งด้วยดิ้นตะขาบสีทองค่ะ นำพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรมาติดด้านบนค่ะ และตกแต่งให้สวยงามค่ะ ตรวจสอบผลงานอีกครั้งก่อนนำใส่ตู้กระจกหกเหลี่ยมค่ะ และติดด้วยปืนกาวซิลิโคนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนขยะเป็นเงิน กระทงฐานรองพระจากถุงนมโรงเรียน สร้างรายได้ควบคู่การรักโลก พร้อมจำหน่ายค่ะ
คำนวณต้นทุนกำไรในการประดิษฐ์กระทงฐานรองพระจากถุงนมในครั้งนี้ เรามีค่าวัสดุอุปกรณ์คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ชิ้น ราคาจำหน่ายชุดละ สี่ร้อย บาท หนึ่ง วันจะทำได้ สาม ชุด เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่ง เดือนเราจะขายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้สามารถสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ และสามารถพัฒนาต่อยอด สร้างเป็นอาชีพและสร้างรายได้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับมูลนิธิธรรมะพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย